สวัสดีคอบอลทุกท่านอยู่กับผม Sir'Paak เป็นประจำบน channel แห่งนี้นะครับ เข้ามาแล้วฝากกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก channel Sir'Paak นะครับ วันนี้มาพูดถึงโปรแกรมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เขาจะจัดการกันอย่างไรนะครับ ซึ่งล่าสุดก็สื่อของอังกฤษออกมาบอกว่า ผู้บริหารระดับสูงหลายคนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คิดโปรเจกต์ว่าจะให้มีสนามกลางนะครับ แล้วก็ลงแข่งกันที่นั่นเพื่อให้จบเร็วที่สุด ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีการประชุมของทั้ง 20 ทีมนะครับ ตัวแทนจากทั้ง 20 ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษประชุมกันหาทางออกว่าจะเอาอย่างไรนะ ซึ่งเขาบอกว่าผู้บริหารเดี๋ยวผุดไอเดียว่าจะใช้ 2-3 สนามในการแข่งนะในย่านมิดแลนด์ของประเทศอังกฤษ ซึ่งในย่านนั้นก็มีหลายสนามเลยทีเดียว เพราะว่ามีสโมสรอยู่หลายทีม ทั้งเลสเตอร์ซิตี้ วูฟแฮมตัน วันเดอร์เลอร์ วิลล่า แล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ รวมไปถึงเบอร์มิงแฮมซิตี้ แน่นอนว่ามีสนามแข่ง ซึ่งเขาก็จะเลือกมาสัก 2-3 สนาม เพื่อใช้เป็นสนามกลางในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ ซึ่งแต่ละสนามเนี่ยจะใช้การแข่งขัน ในวันหนึ่งเนี่ยมากกว่า 1 นัดอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าแต่ละทีมจะต้องลงเตะทุกๆ 3 วัน ทุกๆ 3 วันจะต้องลงเตะ 1 นัดนะครับ เพื่อให้การแข่งขันจบเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ การแข่งขันนี้จะใช้เวลาอาจจะใช้สนามเพียงไม่กี่สนามเท่านั้นนะจะง่ายต่อการจัดการของทีมแพทย์ ทีมตำรวจ นะครับในการสกัดกั้นโควิด 2019 แล้วก็ลดการแพร่ระบาด ซึ่งดูจากทรงแล้วถ้าไปจัดแถวนั้นก็คงจะต้องพักกันที่โรงแรมนะก็คงจะหาโรงแรมพักกันแถวนั้น แล้วก็ ฟัดกันเลยนะครับ อีกประมาณ9นัด10นัดเนี่ยจัดกันให้จบเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะต้องลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดโควิด ฉะนั้นการแข่งทุกนัดก็จะปิดสนามแข่งนะครับ ปิดสนามแข่ง ก็จะไม่มีแฟนบอลนะแน่นอนว่าแฟนบอลก็คงจะไม่อยากออกมาดูบอลในช่วงที่มันมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงในยุโรปอะไรแบบนี้นะ ก็คงจะเป็นการถ่ายทอดสดนะครับ แต่ชดเชยด้วยการถ่ายทอดสดให้ดูเป็นปกติทุกคู่ ทุกคู่ทุกนัดให้ดูกันทางการถ่ายทอดสดทางทีวีนะครับ นี่คือแผนล่าสุดที่เขาบอกว่า ผู้บริหารของอังกฤษจะประชุมกันในวันนี้นะครับ จะเสนอแผนนี้นะครับเข้าในการประชุม นะก็จะต้องดูว่าทั้ง 20 ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเห็นด้วยหรือไม่นะเพราะงั้นก็ไม่จบกันนะ ก็จะยืดเยื้อกันอย่างนี้แหละนะครับ ทางที่ดีก็ดูกันในทีวีน่าจะดีที่สุดนะครับ ในช่วงวิกฤตแบบนี้ก็เราก็อยากดูบอลกันอยู่นะ มันเงียบเหงานะไม่มีบอลให้ดู ไม่มีบอลเตะไม่มีข่าวนะไม่รู้จะอัปเดตอะไรก็มีแต่เรื่องโควิดนะครับ ก็ต้องรอดูนะฮะอย่างที่บอกไปว่าวันนี้มีการประชุมของทั้ง 20 ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับดูว่าเขาจะอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะนำมารายงานต่อถ้าไม่ช้าเกินไปก็น่าจะประมาณสักช่วงเย็นๆไม่งั้นก็ ช่วงดึกของวันนี้นะครับเราติดตามกันนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ Channel Sir'Paak ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน Channel นี้เช่นเดิมสวัสดีครับ